มีนัดหมายกับแขกประจำของเราคือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ณรงค์ เพ็ชรประเสริฐอาจารย์ประจำหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเมืองคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ณรงค์ครับ
สวัสดีครับปรเมศครับ
ครับอาจารย์ครับมาวันนี้เนี่ยนะครับมีประเด็นที่ตั้งหัวข้อขึ้นมาคุยกันเรื่องกรีซก่อนนะอาจารย์เรื่องกรีซกับเรื่องภัยแล้งเนี่ยอาจารย์ยกขึ้นมาเนี่ยดูเหมือนมันเป็นคนละมุมโลกเลยมันมีอะไรเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าอาจารย์ครับ
อ่า เอ่อคืออย่างนี้ครับเอ่อ กรีกหรือว่าภัยแล้งเนี่ยมันเป็นตัวอย่างนะ
ครับ ฮะ
ที่มีคนถามผมอยู่เรื่อยว่า ทำไมอาจารย์ณรงค์ชอบมองอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเรา
เออนั่นน่ะสิ
ชอบมองสวนทางชาวบ้านอยู่เรื่อย
ฮะ
ผมก็บอกว่าเนื่องจากผมเป็นนักเศรษฐศาสตร์การเมืองไง
อืม
นะ
ครับ
อันนี้นักเศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ยเวลาเรามองอะไร นะโดยเฉพาะเรื่องสถานการณ์เนี่ยนะ
ฮะ ครับ
มันมีกฎสองข้อที่พวกผม เอ่อเชื่อนะ
อืม
เชื่อกฎสองข้อที่เราเชื่อคืออะไรครับข้อที่หนึ่งนะ เราเชื่อว่าสรรพสิ่งในโลกนี้มีความสัมพันธ์กัน
ครับ
นะ ดังนั้นเนี่ยเราเราต้องหาคำอธิบาย
อืม
อ่าเช่นบอกว่าการหยิบไก่ขึ้นมาหนึ่งหนึ่งชิ้นเข้าปาก
ครับ ครับ
มันสัมพันธ์กับการทำลายป่าอย่างไร
อืม
ในนักเศรษฐศาสตร์การเมืองเขาอธิบายได้ครับ
ครับ
อ่าเรื่องพวกนี้นะ
ฮะ
เพราะว่าเราเชื่อทุกสิ่งสัมพันธ์กันไง
ฮะ
อ่ายกอย่างแค่นี้นะ
ครับ
ถามว่ามันสัมพันธ์กันยังไงอ่ะ คำตอบคือว่าเอาไก่ที่คุณกินเนี่ยนะ
อืม
เป็นไก่จากไหนไก่จากบ้านเลี้ยงหรือไก่จากซื้อบริษัท
ฮะ อา
อ่าถ้าไก่ซื้อจากบริษัท ก็แสดงว่ามันมันมันเลี้ยงด้วยอาหารใช่ไหม
ครับ
อาหารใช่ไหม
ครับ
อ่าถามอาหารถึงรูปมาจากไหนอ่ะ
อืม
องค์ประกอบหลักก็คือข้าวโพดใช่ปะ
อาข้าวโพด
อ้าวพอได้ใช่เนี่ยข้าวโพดปลูกที่ไหนอ่ะ
อา
อ่าปลูกภูเขาใช่ไหม
ฮะ
เอาแล้วทำลายป่าหรือเปล่า
อืม
อ่านี่ไง มันสัมพันธ์ได้ไง เพราะกฎตัวนี้ครับเป็นเป็นกฎที่พวกเราเชื่อ
อืม ครับ
นะว่าสรรพสิ่งสัมพันธ์กัน ปัญหาว่าเราสามารถมองหาความสัมพันธ์ได้หรือไม่
อืม
นี่แหละท่านเวลาผมหยิบอะไรขึ้นมาผมพยายามมองหาความสัมพันธ์ไงแล้วอธิบายตามวิธีการของผมนะ
ครับ ครับ ครับ
นะเอาทุกอย่างภัยแล้ง
ฮะ
เอ้า ภัยแล้งนี่มันเป็นยังไง อ่าแต่ผมบอกว่าภัยแล้งเนี่ย มันจะสัมพันธ์กับธรรมชาติและมนุษย์
ครับ
แน่นอนเลยนะเอาแล้วแต่ตัวแปรธรรมชาติเอลนีโญว่าไปนะแล้วมันสัมพันธ์กับมนุษย์ยังไง นะถามว่า มนุษย์มีส่วนไหมในภัยแล้ง
อืม
เออ มันก็มีนะ
ครับ
อ่าดูสิกันหนึ่งศูนย์หนึ่งยังรายงานเลยนะ
ฮะ
โอ้โหที่เลยว่าเป็นล้านได้เนี่ยนะ
ฮะ
ต้นน้ำลำธารที่หายหมดเลยเอาเกี่ยวไว้ก็เกี่ยวอีก
ฮะ ฮะ
อ่าแล้วคือภัยแล้งจะสัมพันธ์มนุษย์ยังไงอ่ะ มนุษย์นะ เป็นสัตว์ที่มีความต้องการน้ำมากกว่าสัตว์อื่น
อืม
ถูกไหม
ครับ
อ่าเพราะมนุษย์เนี่ยมันมีทั้งกินมันกินดื่มใช้สารพัดเลยกับน้ำนะเพาะปลูกนะ
ครับ
สัตว์ชนิดอื่นเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำมากขนาดนี้หรอก
อืม
นะเพราะฉะนั้นความแห้งแล้งของน้ำเนี่ยย่อมมีความสัมพันธ์อย่างยิ่งต่อมนุษย์ อ่าโดยเฉพาะมนุษย์แบบเมืองไทยเนี่ย เรายังมีคนประเภทที่ต้องใช้น้ำมากกว่าอื่นอีก นะไม่ว่าเป็นโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
หรือเกษตรกร
ฮะ
คราวนี้พอมีความสัมพันธ์มนุษย์เนี่ยนะ การที่มีทรัพยากรจำกัดเนี่ย อ่าก็มีกฎข้อที่สองขึ้นมา กฎข้อที่สองว่า มนุษย์มีความต้องการไม่สิ้นสุด
ครับ
แต่ทรัพยากรมันจำกัด
ฮะ
นะ เมื่อเมื่อมนุษย์มีความต้องการไม่สิ้นสุดแต่ทรัพยากรจำกัดเนี่ยมันก็จะเกิดการแย่งชิง
ฮะ ฮะ
การแย่งชิงมาหลายรูปแบบ
ฮะ
นะ พอมีการแย่งชิงปั๊บเนี่ย หรือมีการว่าใครได้มากกว่าใครนะ
ครับ
มันก็เกิดกระบวนการที่เรียกว่า ปฏิสัมพันธ์เชิงอำนาจ
อืม
นี่แหละ เหมือนเหมือนกับว่าเราต้องการคนอื่นก็ต้องการถามว่าเราจะใช้พลังอะไรที่เราจะได้มากกว่าคนอื่น
อ่า ก็อำนาจ
อ่าอ่ามาแล้วมาแล้วนะ
อา ฮะ
ทีนี้ อันนี้ก็เรียก มันเศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ย มันเชื่อว่ากระบวนการปฏิสัมพันธ์ทางอำนาจ
ครับ
มันจะเป็นตัวกำหนดว่าใครจะได้มากได้น้อยไง
อืมๆ
นี่ไง
ก็คือคนมีอำนาจมากก็ได้มากกว่าคนมีอำนาจน้อยใช่ไหมอาจารย์
นะ มัน เอ อ
หลักการทั่วไป
ดังนั้น ผมยกตัวอย่างในเรื่องไฟแล้งเนี่ย
ครับ
มันมีผลไปทั้งพืชผลนี่นะ
อืม
เออมีผลในพืชผลใช่ไหม
ครับ
พอเกิดพืชผลปั๊บเนี่ยที่เราอ่านที่มาเออว่าพืชผลมันน้อยมาราคาก็แพงอะไรก็ว่าไปนะ
อืม
มันก็อธิบายแบบแบบง่ายเกินไปแต่ว่าถ้าเราดูว่า ทำไมมันต้องแพงอ่ะ
อืม
เออทำไมมันต้องแพงอ่ะเราบอกว่ามันน้อยไง
อืม
ถามว่า ถ้าคนขายนี่นะอย่างเกษตรกรนะ
ครับ
ที่บอกมันแพงเนี่ยเกษตรกรขายแพงได้ขนาดไหนอ่ะ
อืม
เออถ้ามันเป็นปลายทางมันแพงกว่านั้นอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
ฮะ
เออตรงเนี้ยนะมันต้องอธิบายด้วยความสัมพันธ์เชิงอำนาจ
ครับ
ทีนี้พอพูดถึงความสัมพันธ์เชิงอำนาจถามว่าในสังคมเราเนี่ย นะกลุ่มคนที่มีอำนาจ มันเป็นใคร
ฮะ
นะคำตอบก็เราพูดแบบเศรษฐศาสตร์การเมืองนะหนึ่งคนที่มีอำนาจรัฐ
ครับ
สองคนที่มีอำนาจทุน
ฮะ
และสามคือประชาชนประชาชน
ครับ
ถามว่าพลังสามพลังนี้เนี่ย เวลามันมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแล้วเนี่ยใครได้เปรียบใครเสียเปรียบ
อืม
นะคำตอบง่ายๆที่เราเห็นการตลอดเวลานะประชาชนคนธรรมดาเนี่ยจะมีพลังน้อยที่สุด
ครับ ครับ
อ่าดังนั้นพอภัยแล้งพืชผลตกต่ำถามว่าเราพูดตามภาษาตลาด
ฮะ
ราคาพืชผลน้อยลงเนี่ยเกษตรกรจะได้ราคาแพงขึ้นไหม มันคงขึ้นบ้างอะนะ
ฮะ
แต่ จะให้แพงเหมือนพ่อค้าตั้งราคาคงจะไม่ได้แน่นอนเพราะอะไรครับ
ฮะ
เพราะว่าเกษตรกรนั้นเนี่ย นะมันมีความสัมพันธ์กับตลาด นะ เกษตรกรเป็นผู้มีพลังน้อยที่สุดในตลาด
ครับ
เช่นว่าเราจะซื้อของมาทำนาทำไร่ก็ไปซื้อเชื่อมา
ฮะ
ซื้อปุ๋ยเชื่อมาซื้อยาเชื่อมาซื้อพันธุ์เชื่อมา แล้วในการซื้อเชื่อนั้นเนี่ย มันกำหนดว่า บางทีนะครับ ต้องมีการบังคับว่าต้องเอาข้าวมาขายฉันนะเพื่อใช้หนี้
อืม ฮะ
แต่ถามว่าคุณเป็นลูกหนี้เขาเนี่ยแล้วเอาข้าวไปขายเขาเพื่อใช้หนี้เนี่ยคุณต่อรองราคาได้เลย
อา
เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้น บางคนอาจจะว่าก็ดีแล้วนี่ตอนนี้ข้าวมันเคยตกราคามาตอนนี้ข้าวน้อยลงแล้วข้าวราคาขึ้น
อืม
ถามมันขึ้นในมือใครอ่ะ
อืม คือในมือ
มันขึ้นในมือใคร
ในมือพ่อค้ารับซื้อไปแล้ว
เออ เออ <laughs> มันขึ้นในมือเกษตรกรหรือเปล่าอ่ะ
อา ฮะ
อ้าวถ้าไม่ขึ้นในมือเกษตรกรนะ เนี่ยครับภาวะ แบบว่าทุกข์ถึงตายมาแล้ว
อืม
มายังไงอ่ะ
ฮะ
ผลผลิตน้อยลงแต่ราคามันไม่ได้เพิ่มขึ้น
ฮะ
ในอัตราส่วนเดียวที่มันลดอ่ะ
ฮะ
แต่หนี้สินเนี่ยมันจะเพิ่มเร็วกว่า
ฮะ ฮะ
ดอกเบี้ยจะเพิ่มเร็วกว่า เพราะรายได้จากการขายเนี่ยมันจะไม่พอใช้หนี้
ฮะ
หนักเข้าไปอีกครับ เนี่ยเกษตรกรเนี่ยหนักเข้าไปอีก เห็นไหม แล้วถามว่าทุนล่ะ เอ้าทุนเนี่ย คนมีทุนมันมีคนจำนวนน้อย นะเพราะฉะนั้น
อืม
เขาก็สามารถกำหนดราคาได้ว่าเขาจะซื้อเท่าไหร่
อืม
แม้ราคาแม้ผลผลิตจะลดลงก็ตามนะแต่ราคาที่เขาซื้อเนี่ยต้องเป็นราคาที่เขาได้กำไรอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะแล้วเราก็ขายเนี่ยเขาก็จะบ้าบวกกำไรได้อีก เพราะฉะนั้น ถ้าพูดอย่างนี้นะ ผู้มีอำนาจทุนเนี่ยก็ได้เปรียบ
ครับ
ใช่ไหมถ้าถามว่าผู้มีอำนาจรัฐอ่ะ ผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยสามารถจะ balance ระหว่าง ทุนกับชาวบ้านได้ไหมนี่คือคำถามไง
อืม
นะแต่ว่ารัฐเป็นใครอ่ะ
ครับ
เออรัฐเป็นใครนี่สามเป็นเศรษฐการเมืองนะ
ฮะ
รัฐเป็นใครอำนาจรัฐมาจากไหน
อืม
นะเราก็มีความหวังว่า รัฐนี้ ไม่ใช่ทุน
ครับ
คำถามก็บอกว่าจริงหรือเปล่า
อืม
เออแต่พูดแบบกลางๆนะจริงหรือเปล่าเออ
ครับ
รัฐ ที่มาจากข้าราชการอ่ามีทหารมีอะไรว่าไปนะ
ฮะ
ถามว่า กระบวนการตัดสินใจของเขาเนี่ยมาจากอะไร มาจากความรู้ของเขามาจากข้อมูลของเขาหรืออย่างไร หรือว่ากระบวนการตัดสินใจนั้นมาจากข้อมูลของทุกฝ่าย
ฮะ
ถ้ามาจากทุกฝ่ายถามต่อว่า ประชาชนคนธรรมดา
ฮะ
กับพ่อค้านายทุนเนี่ย ใครให้ข้อมูลได้มากกว่ากัน
ฮะ
โอกาสของใครมากกว่ากัน นี่มันจะวนมาอย่างเงี้ยครับเพราะการมองแบบของเราเนี่ยถึงบอกว่า
อืม
มองที่อำนาจมองที่คนไงเออแล้วพอมองที่คนปั๊บเรามองที่คนส่วนใหญ่
อืมๆ ครับ
อ่านี่นะเพราะฉะนั้นพอมองอย่างนี้ปั๊บเนี่ย ผมยังเชื่อว่า ข้อมูลฝ่ายพ่อค้า ย่อมหนักแน่นกว่าเสมอ
อืมหมายถึงว่าหนักแน่นแล้วก็เข้าถึง
เพราะอะไรครับ เพราะความถี่
อา
ของข้อมูลไง
ครับ
ความพร้อมที่จะนำเสนอไง
อืม
เห็นไหม
ครับ
เราก็ไม่ได้บอกว่ารัฐ รัฐเอารัฐเอาเปรียบหรือรัฐเข้าข้างพ่อค้านะแต่โดยธรรมชาติมนุษย์เนี่ยนะ
ครับ อืม
ความรู้ข้อมูลเนี่ยมันเป็นตัวการตัดสินใจของคนเลย
ครับ ครับ
อ่าเขาได้ข้อมูลทางไหนมาก
อืม
อ่าใครพูดเขาฟังมากมันก็มีแนวโน้มว่าจะไปทางนั้นเนี่ย
อืม
เพราะเราไม่ได้บอกว่ารัฐไม่เป็นกลางนะแต่สภาวะการของระบบเนี่ย
ครับ อืม
มันทำให้รัฐเนี่ยลำบากที่จะมองคนทั่วไป
คือใครใครเข้ามามันก็อยู่ภายใต้ระบบแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์การเข้าถึงข้อมูล
อันนี้แหละ ถูกไหม
ครับ
เออนี่แหละผมถึงบอกไงว่าเออรัฐบาลนี้อาจจะดีกว่ารัฐบาลก่อนหน่อย
ครับ
เพราะว่าเขาตัวเขาเองเขาไม่ได้เป็นอะไรนักนะแต่ถ้าคุณไปดูสัดส่วนนะสัดส่วนในครม.เนี่ย
ครับ อืม
ถามว่า อำนาจทุนเนี่ย เออมันมากไหมไปดูเราแต่ละคนเลย
อืม
ถ้าทราบผมยังมากอยู่ดี
ครับ
แต่ว่ายังมากอยู่ดีมีแต่บิ๊กตู่ท่านไม่ใช่นะ
อา ครับ
แต่ถามว่าคนที่ห้อมล้อมท่านอยู่จะเป็นใครอะ
อืม
อะไรเงี้ยกันนะเพราะตรงนี้เนี่ยเรื่องภัยแล้งเนี่ย
ครับ
ถ้ามองต่อนะ
ครับ
อ้าว ถ้าอย่างนั้น ทุนมีอำนาจในการตัดสินใจว่าราคาพืชผลจะเป็นเท่าไหร่
อืม
นะ ถามว่าเรื่องประชาชนทั่วไปจะเป็นผู้บริโภคจะเป็นยังไงต่อ เรามองไปที่บริโภคเนี่ยนะ ขณะนี้นะครับในสังคมเนี่ยนะ
ครับ
ผู้บริโภคกลุ่มใหญ่สุดนี่นะ
อืม
คือใครรู้ไหม
ครับ
มนุษย์ค่าจ้าง
อามนุษย์เงินเดือน
มนุษย์เงินเดือนเนี่ยเป็นผู้บริโภคใหญ่ที่สุด
ครับ
ในรายได้ประชาชาติทั้งหมดนี่นะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะ รายได้ที่มาจากค่าจ้างเนี่ยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
รายได้ที่มาจากเกษตรกรพืชผลเขาสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปว่า ถ้า มีปัญหาประมง
อืม
มีปัญหาประมงแล้วก็ ปลาแพง
ครับ
มีปัญหาพืชผลข้าวแพง
ครับ
คนที่จะแบกรับภาระ มากที่สุดคือคนที่มีพลังอำนาจน้อยที่สุด
อืม
นะก็คือผู้บริโภคประเภท มนุษย์ค่าจ้าง
ครับ
และมนุษย์ที่เป็นเกษตรกร
ครับ
ถูกไหม พอเป็นมนุษย์ค่าจ้างเนี่ยคุณดูนะ อ่ามนุษย์ค่าจ้างกับโวยแล้วอ่า เศรษฐกิจตกต่ำก็จริงนะแต่ค่าครองชีพมันไม่ลดเลยอ่ะเออ
อืม
สามร้อยบาทเราอยู่ไม่ได้ต้องต้องตีแบบ
ครับ
เออใช่ไหมอ้าวหาแล้วข้อมูลบอกว่า ผู้ประกอบการค้าทั้งหมด ทุกนักธุรกิจทั้งหมดร้อยละเก้าสิบกว่า
ครับ
เห็นว่า ไม่ควรปรับค่าจ้าง
อืม
อ่า ถามว่าไอ้ไอ้ผู้ที่นั่งโวยวายโวยวายอยู่ฉันอยู่ไม่ได้ฉันอยู่ไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ถามกี่เปอร์เซ็นต์ละเออแค่เราที่เท่าไหร่ล่ะตอบก็ได้ไหมเขามีแต่ความเนี่ย
ครับ อา ครับ
เขาอยู่กับตัวเขาเองเขาประสบการณ์เขาไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะเขารู้ยังไงไม่พออ่ะ
อืม ครับ
เออแล้วเขาจะฟังใครอ่ะ เห็นไหม
ฮะ
มันจะออกมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นที่สุดแล้วค่าจ้างเขาอาจจะไม่เพิ่ม แต่เรามองเห็นใช่ไหม ข้าวจะแพงขึ้นอ่ะ
อืม
ข้าวออกจากมือพ่อค้าจะแพงขึ้นใช่ไหมปลาออกจากมือพ่อค้าจะแพงขึ้น
ฮะ ฮะ อันนี้ไม่ต้อง
เออ
ไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้อง
แล้วถามว่าค่าครองชีพมันขึ้นหรือเปล่าล่ะ
อาจารย์ข้าวปลาแพงขึ้นนี่
เออ
พ่อค้าไม่ต้องเดินขบวนเลยนะ
<laughs> ถูกไหม
<laughs> อา
เออเห็นไหมแค่นี้
ฮะ
ถามว่าภัยแล้งเนี่ย ตกลงเนี่ย ใครจะรับภาระมากที่สุด
เออ ก็
อ่า ถ้าคนยากคนจนคนส่วนใหญ่คือเกษตรกร
ครับ
แรงงาน
ฮะ
รับภาระมากที่สุดตามลักษณะอย่างนี้
อืม อืม
นะ ถามว่า มันเป็นเหยื่อความขัดแย้งไหม
อืม
แน่นอน อ่าเมื่อเป็นเหยื่อความขัดแย้งเนี่ยถามว่า ผู้มีอำนาจที่ไปขัดแย้งกันเนี่ย
ครับ
จะหยิบเหยื่อที่ไปใช้ไหม
อืม
อ้าว ถ้าหยิบเหยื่อที่ไปใช้เนี่ย นะมันก็กลายเป็นปฏิสัมพันธ์เชิงอำนาจความขัดแย้งที่ขยายตัว
ครับ
อ้าวไปการเมืองแล้ว
เออ
เห็นยัง
เดี๋ยวอาจารย์
ไปการเมืองแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เออ
อาจารย์พูดเรื่องนี้อาจารย์ครับ
นี่เพราะการวิเคราะห์เชิงเศรษฐศาสตร์การเมืองนี่นะ
ฮะฮะ
มันไม่ได้จำกัดว่าเศรษฐกิจก็คือเศรษฐกิจมันไม่ใช่
เออมันสัมพันธ์กัน
เออเพราะสิ่งมันสัมพันธ์กันที่พูดเนี่ย
นี่อาจารย์ อาจารย์พูดมา มาถึงยกตัวอย่างเนี่ย พอคน เอ่อ ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งเศรษฐกิจ อ่า พืชผลราคาขึ้น แต่อะไรต่างๆนี้โยงการเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็มีข่าวอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์เลยนะครับว่า
เห็นไหม
ว่าเขาจะมีการเอา อ่า คนที่เดือดร้อนจากปัญหาต่างๆเนี่ยมา มาผสมลงในกระแสการเมืองตรงนี้
อ่า อ่าใช่
อ่า
นี่แหละ ผมผมถึงบอกว่า ผมถึงมองต่างจากบ้านไง
ครับ
เออนี่แหละเพราะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะผมคิดว่ามันเป็นวิธีการมองปัญหาทำให้เรามองรอบด้าน
อืม อืม
อ่าแล้วก็เราก็ อ่าเวลาจะตัดสินใจเชิงนโยบายเนี่ย มันต้องมองอย่างนี้ครับ
อืม
มันนึกวางแผนเศรษฐกิจกับการเมืองร่วมกันไป
อืม ฮะ
ถูกไหมเพราะตรงนี้ผมคิดว่า
ครับ
ความรู้แบบนี้นะผมอยากให้ คนที่เกี่ยวข้องนะหรือว่านักศึกษาปัญญาชนอะไรต่างๆ
ฮะ ฮะ
ควรจะเข้าใจ
ฮะ
นะแล้วก็ขอขอพูดนิดหนึ่งตรงนี้ขอโทษด้วยขอโทษผู้ฟังด้วยขอโทษคุณประเวศด้วยนะ
ครับ
ผมผมพยายามมากที่จะขยายความรู้แบบนี้นะไปในสังคมนะ
อืม อืม
ตอนนี้ก็พยายามที่จะไปเปิดเศรษฐศาสตร์การเมืองที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนนันทาหวังว่าลูกชาวบ้านเนี่ย
ครับ อืม
ซึ่งเป็นคนท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
จะมองอะไรออกได้มาก
ฮะ
ช่วยชาวบ้านได้มากขึ้นมองภาพรวมๆอะไรมันเห็นชัดมากขึ้นนะครับ
ฮะ เอ๊ะ
ไม่นั่นเราก็เสียเปรียบตลอดเวลาครับ
ครับอาจารย์ครับ ถามอีกนิดนึง ไอ้แนวคิดอย่างเศรษฐศาสตร์การเมืองที่อาจารย์คุยให้ฟังกันในช่วงเวลานี้ตลอดเนี่ยมานี่นะครับ
ครับ
ในสถาบันการศึกษาที่เป็นแหล่งผลิตอย่างเช่น เอ่อ ข้าราชการต่างๆเนี่ยนะครับ เช่น เอ่อ โรงเรียนเกี่ยวกับทางทหาร หรือโรงเรียนเกี่ยวกับการปกครองต่างๆเนี่ย พวกนี้เขา เขามีไอ้แนววิชาอะไรพวกนี้เรียนบ้างไหมอาจารย์
ไม่มีครับ นะมันเป็นเรื่องแปลกมากนะ
อ่า
ในออสเตรเลียเนี่ยครับ
ฮะ
ในการเรียนบริหารธุรกิจเขานี่นะ
ครับ
หนึ่งในสามนี่เป็นวิชาเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์การเมืองนะ
อืม
เออกลายเป็นไอ้คนทำธุรกิจเนี่ยนะเวลาเรียนพวกนี้มันเข้าใจดีกว่าเราอีกนะ
อืม
เออจะบอกให้
ครับ
เออเขาเรียกว่ามันเป็นปัจจัย นะปัจจัยภายนอกมันจะสร้างโอกาสและอุปสรรค
อืม ครับ
อ่าเพราะการเรียนเรื่อง threat และ opportunity เนี่ยต้องมองเชิงเศรษฐศาสตร์การเมืองครับ
อืมอืมครับ
นะ ผมคุณเชื่อไหม
ฮะ
ขณะที่จุฬาเองนี่นะ
ฮะ
ผมต่อสู้อยู่ห้าปีนะที่เปิดหลักสูตรที่ได้อ่ะ
อ๋อ
เออพอจะเปิดโทเปิดโทได้แล้วพอจะเปิดเอกเนี่ยนี่ยังแป๊กอยู่เลยครับ
อา
ไม่ได้เลยผมเลยต้องหันไปเปิดที่สวนสุนันทาครับ
ครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาตอนนี้นะ
อืม อืม
ถ้าใครสนใจไปเรียนได้นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้ คือผมอยากให้ ผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจนะ
ครับ
มันผมไม่ยอมไม่ยอมยอมมาเรียนหรอกนะแต่ว่าเปิดใจบ้างนะมองตรงนี้บ้าง
ฮะ อืม คือพูดง่ายๆว่า
มันจะทำให้เรามองคนได้ทั่วๆนะ
มัน มันจะมีมิติมากขึ้นใช่ไหมอาจารย์
แต่นี้ที่มันที่มันไม่ทั่วเนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะ เราถูกระบบการศึกษาแบบอเมริกันนะ
อืม
ครอบ นะ
อืม
แล้วก็มองว่า พวกเศรษฐศาสตร์การเมืองเป็นพวกคอมมิวนิสต์
อ่าเป็นซ้าย
เป็นพวกสังคมนิยม
อา
เป็นพวกปฏิวัติอะไรไปโน่นเลยนะครับ
ฮะ
เออมันไม่มองว่าเอ้ยอันนี้เป็นวิธีมองปัญหา
อืม
ไม่ได้มองอย่างนั้น
ครับ ฮะ
เออจริงๆเศรษฐศาสตร์การเมืองเนี่ยเขาเขาเรียกว่า
คือ
สร้างวิธีวิเคราะห์
อืม
แล้ววิธีมองเศรษฐศาสตร์การเมืองมันไม่ได้มองแบบเดียวนะ
ครับ
มันมีวิธีการมองแปดแบบ
ฮะ
นะแต่หนึ่งเผอิญว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย มันเป็นวิธีการแบบมองแบบมาร์กซิสต์นะ
ครับ
ซึ่งมันอ่าเขาก็แนะนำว่าถ้าจะแก้ปัญหามันต้องปฏิวัติระบบทุน
ฮะ
อ่าต้องไปว่านายทุนอย่างนี้นะแต่ว่าอีกเจ็ดสำนักเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นหรอก
ฮะ อืม
อ่าการวิเคราะห์เบื้องต้นของแปดสำนักใกล้ๆกันนะแต่ว่าข้อแนะนำมันจะต่างกัน
ฮะ อืม
นะของมาร์กแนะนำเรื่องปฏิวัติใช่ไหมแต่คนอื่นไม่ได้มองอย่างนั้นหรอก
ครับ อืม
แต่เราก็ปฏิเสธหมดเลยพอเจอการเมืองกูไม่มาเรียนอ่ะอะไรเงี้ยมัน
คือ คือมันก็มีมีราย
มันไม่ใช่เรื่อง
มีรายละเอียดในแขนงต่างๆแตกต่างกันไป
ครับผม
ใช่ไหมครับอืม
วิธีวิเคราะห์ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับ
ๆครับ ครับ
แต่ว่าข้อเสนอแนะเนี่ยมันต่างกัน
อืม อืม
ต่างกันมากครับ
ครับ
เออ
อ้าว
อย่างพวกผมเนี่ยผมเรียกว่าเป็นข้อเสนอแนะเชิงปฏิรูปสังคม
อืม
นะเป็นข้อเสนอแนะเชิงเขาเรียกว่าสร้าง balance power
ครับ
นะเราจะไม่บอกว่าจะปฏิวัติล้มล้างใครเขาแต่เราบอกว่า
อา
ขอแบ่งปันอำนาจบ้าง
เหมือนกับคล้ายๆลดลดความเหลื่อมล้ำอะไรทำนองนี้พูดภาษาที่มันเข้าใจง่ายๆพอได้ไหมอาจารย์แบบนี้อา
นะ ใช่ เราบอกว่าเออก็เมื่อคุณมีอำนาจรัฐได้เนี่ยขอแบ่งสักซีกหนึ่งเป็นของพวกเราได้ไหมสักหนึ่งในสี่ได้ไหมจะได้แชร์กันบนโต๊ะไง
อา จะได้อยู่ด้วยกัน อา
แต่ถ้าเราไม่มีส่วนตรงนั้นเนี่ยแล้วเราจะมีโอกาสพูดได้ยังไงอ่ะ
ครับ ครับอาจารย์ครับเหลือเวลาอีกนิดเดียวอาจารย์จะไปเรื่องกรีซไหมครับหรือว่าจะยกยอดไปยังไงครับอาจารย์
เช่นกันครับ
อา
ถ้ามองแบบกรีกนะ
ครับ
เออ กรีกนี่ตอนนี้เนี่ยก็เรียกมันเป็นปฏิสัมพันธ์
อืม
นะระหว่าง อำนาจ
อืม
ของ ทุนการเงิน
อ่า
กับทุนการผลิต
ครับ
เนี่ย
อ่า
แล้ว เรากำลังถูกครอบงำด้วยทุนการเงิน
ทุนการเงินก็คือบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหลายแหละ
ซึ่ง มีอเมริกาและยุโรปเนี่ยเป็นเจ้าพ่ออยู่
อ่าอ่าครับครับผมแหม
นะฮะ
อาจารย์ครับ เสียดายเวลา
แต่ทุนการผลิตเนี่ยคือจีนเป็นเจ้าแม่เจ้าพ่ออยู่
ฮะ ฮะ
สองทุนเนี้ยมันจะมองผ่านกรีซครับ
อืม
แล้วถ้าคุณจะขยายตรงนี้ไปนะความสัมพันธ์ระหว่างทุนสองทุนนี้มันบานปลายไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าคุณติดตามขนาดนี้จีนกำลังทำอะไรอยู่
อืม
อ่าแล้วอเมริกากับยุโรปพยายามใช้ทุนเนี่ย
อ้าว ครับ
ทำอะไรอยู่เออมันบานปลายเยอะนะ
อาจารย์ครับ ฮะเดี๋ยวยก
ภายในสามสี่ปีนี้ได้เรื่องเลย
ยกยอดไปในโอกาสต่อไปคุยเรื่องนี้กันต่อนะครับเวลาเราหมดแล้ววันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ